สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ ยี่สิบหก เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่คำแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะเอาแนวทางของปูนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ปูละไหวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดนะคะ เขามาเป็นตัววิ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ชุดล่างปูแล้วจับคู่ให้หาเจ็ดนะคะ เขามาเป็นหาเจ็ดตรงๆค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ อ่าแอดก็เลยได้ติดตามแนวทางของปู่คำมาฝากมาตอน พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ แนวทางของปู่คำตำลาวมื้อนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะปูโอ้ยมาติดตามถามข่าวแนวทางตำลาวก่อนหมู่ที่นี่ค่ะปูคะ
จ้า
ค่ะ
เอา เอา เอาเมื่อ เมื่อนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะโอ้ยี่สิบหก
ยี่สิบหกค่ะมื้อนี้วันเสาร์ค่ะปูวันเสาร์ค่ะมื้อนี้
เอาเด็ก อีก อืม
ค่ะ
อีกอีกสองมือต้นเนี่ย
เอาอีกสองมื้อเพิ่นก็สิบ่ลืมดอกค่ะปูแต่ รัฐบาลไทยแห่งสิบหกมื้อเพิ่นยังบ่ลืมเนาะค่ะ
โอ้โอ้เนี่ย มันไว้เหรอ
ค่ะ
เออเอาเอาเอาเล้าเอาเอาเด็กล่างเอาล็อกเด็กล่างไว้ก่อน
ได้ค่ะ
อ้าวสี่ห้า
สี่ห้าค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
หกห้า
เท่าใดก่อนคะ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าค่ะ
อ่า นี่ละนี่ล่างแล้วนี่เด้อ
ค่ะ
อ่าจะว่ามีกันตัวหนึ่งแปดห้า
กันแปดห้าค่ะ
เออเออกันแปดห้าอ้าวบัดนี้ก็ เอาบนไว้บัดนะ
ค่ะ
เอ่อ ห้าสี่เจ็ด
บนห้าสี่เจ็ดค่ะ
หกสี่เจ็ด
หกสี่เจ็ดค่ะ
เออเออ เออ เออห้าหกสี่เจ็ดแปดสี่เก้าสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ดค่ะ
เออมีเท่านั้นละบัดนี้เอาการเรียกกันไว้เด้อเก้าหกเก้าเจ็ด
กันเก้าหกเก้าเจ็ดค่ะ
เออกันเก้าหกเก้าเจ็ดด้วย ส่วนสามตัวนั่นก็ พอๆกันละห้าสี่เจ็ดหกสี่เจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดเนี่ยแหละพอๆกัน
เอาคือว่าเก้าสี่เจ็ดคือว่าหนึ่งสี่เจ็ดอีหยังค่ะปู่คะ
โอ้โอ้เก้าสี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเหรอวะ
<laughs>
เก้าสี่เจ็ด
อันหนึ่งบัดนี้หนึ่งสี่เจ็ดมีบ่คะปู่
เออมันเออมันออกมันออกไปแล้วตัวเจ็ดที่หนึ่งบ่แม่นเลยมันเป็นเป็นหก
โอ้มันออกไปแล้วโอ้มันออกเจ็ดสี่หนึ่งแล้วค่ะ
เออ เออเป็นเป็นเก้าละกันเป็นเป็นเก้าละบัดนี้
อ้าวแต่ว่าในสูตรปูมันมันได้ตัวใดล่ะคะปูในสูตรปู
เออ มันได้ เก้ากับเก้ากับเจ็ดจังว่ามันไป มันสิไปตัวหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
โอ้เจ็ดอ่ะเออ มันกันกันมาเจ็ดกับครูตัววานล่ะขันมาเก้าครูตัววานแต่ว่ามีมีสงสัยอยู่ตัวหนึ่งคือสี่เก้าเด้อสงสัย
สี่เก้าอ๋อสงสัยก็เขียนไว้ตัวห้าเทียมมันออกนะคะปู
แต่ว่าเน้นๆก็นี่แหละสี่เจ็ดนี่แหละ
ค่ะ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดเลยไป เออ
ค่ะ
สองตัวสองตัวเน้นที่สี่เจ็ดกับเก้าเจ็ดส่วนสี่เก้ากับเก้าหกนั่นกันไว้
สี่เจ็ดกับเก้าเจ็ดอันนี้ขึ้นเน้นนะคะปู
อ่า
ค่ะ
โอ้ฉันฉันล็อกไว้เลยฉันมาเห็นพอดีว่ามันมา เช้าเห็นพอดี
อืมโอ้
ล็อกไว้ สามร้อยคูณโอ้สามร้อยสามร้อยสามร้อยตัวละสามร้อยมัดกัน
เอางวดนี้ปูสิซื้อตัวละสามร้อยเลยติค่ะ
โอ้สามร้อยตัวละสามร้อยเนี่ยนะ
ป้าติโถ
ส่วนส่วนล่างเลยสิก็ ล่างตัวละสามร้อยกันเนี่ยนั่น
ค่ะ โอ้เอาแท้ตัวนี้เนาะค่ะปู
เน้นที่สี่ห้ากับสองห้าเด้อ
ค่ะปู
ศูนย์ห้ากับแปดห้านั่นลองไป
โอ้
ล่างล่าง
ล่างล่างล่าง
เอาขึ้น
ล่างเป็นล่างเนาะค่ะปู
อ่า
วังหนึ่งกับล่างเป็นล่างตัวหาเจ็ดน่ะเนาะค่ะปู
เอาขึ้น ฮะ
วังหนึ่งกับล่างเป็นล่างตัวหาเจ็ดบ่ได้หอดกลับบ่กลับหอดบ่ได้กลับ
อ่า โอ้ยเรียนฉันว่าไปบ่มีกลับไปเกียร์ดอกมามาตรงๆเอาเด็กสามตัวบางทีมันก็โตดนะ
อื ม ค่ะปู
เออบางทีมันก็โตดเอาไล่ไล่บังดูทวนบังดู
อันได้ค่ะเดี๋ยวข้าหน่อยไล่สู่ฟังค่ะปูค่ะอันสุดบนนะคะปูสุด
เออทวน
สุดบนนี่ห้าสี่เจ็ด หกสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดนะคะ
เออ
บัดนี้สองตัวก็สิเป็นเก้าหก เก้าหกเก้าเจ็ดสี่เก้ากับสี่เจ็ดนะคะ
เออบัดนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงไว้สี่เจ็ดเก้าเจ็ดตัวเต็งเลยเด้อ
ตัวเต็งสี่เจ็ดกับเก้าเจ็ดนะคะปู
โอ้เก้าหกกับสี่เก้าเป็นตัว ร่องไว้
ได้ค่ะ
สี่เจ็ดกับเก้าตัวตัวเต็งเลย
บัดนี้ ค่ะบัดนี้ล่างก็มีสี่ห้าสองห้าศูนย์ห้าตัวกันคือแปดห้านะคะ
อ่าตัวกันคือแปดห้ากับศูนย์ห้า ตัวเต็งก็คือสี่ห้ากับสองห้านี่แหละ
ค่ะ อืมค่ะค่ะค่ะปู อันนี้
อืม
ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ววันบ่ค่ะเป็นปูนี่
โอ้มามาดึงไปดึงมาพอพอดีบางหันไหม
<laughs> ค่ะปู
พอดีเลย
อืม ซื้อไว้ตัวละสามร้อยพุ่นติครับปู่นี่
แต่ก็
ซื้อไว้ตัวละสามร้อยพุ่นติคะ
โอ้ย โอ้ยบ่บ่ใช่ไหมโดนเนี่ยโอ้ยลืมไป
<laughs> ปู่บอกก่อนดิ
บอกว่าจะทำ
<laughs> ปู่บอกไปแล้วครับปู่
อืม เอาเอาเออเออเลยทบทวนแล้วเนาะ
จ้า ทบทวนแล้วค่ะปู่
โอ้ทบทวนแล้ววันนี้นะ
ปู่คะอันบัดนี้รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายมื้อใดคะ
เอา มือจักมืออื่นมือเอามือเด้อ
มื้อฮื้อเนาะค่ะโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยค่ะ
แต่
ได้ได้ค่ะปู่คะ
มีธุระจะไปเมืองเลยอยู่มือมืออื่นผู้มือฮื้อน่ะสิทุบเพื่อจะไปเมืองเลยอยู่
ได้ค่ะปู่
อ่า
จ้ะ
เออ อ่ะ รับพร
ค่ะ ค่ะ
อ่าสิ่งที่ช่วยชีวิตคือธรรมะ สร้างความเป็นพระเอาไว้ในใจ คิดพูดทำอะไรตั้งใจให้ดีแค่นี้ก็สุขได้แล้วอาเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
สุขใจสุขใจอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเด้อโยมอ่ะเบิ่งแล้วรวยเที่ยงหก
ค่ะ
อ่าอ่าเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะแนวทางต่ำลาวนะคะพี่น้องเอาสุดบนนะคะห้าสี่เจ็ด หกสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ดนะคะโตกันเก้าหกนะคะพี่น้องคะ อ่าแล้วก็มีเก้าเจ็ด สี่เก้ากับสี่เจ็ดนะคะบูลเน้นเก้าเจ็ดกับสี่เจ็ดนะคะชุดบนนะคะพี่น้องคะบันนี้ล่างค่ะสี่ห้า สองห้า ศูนย์ห้าโตกันคือแปดห้านะคะล่างปูลเน้นสี่ห้าแล้วก็สองห้านะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของปูข้ามงวดที่ผ่านมานะคะ ปูแล้วหายวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดนะคะ ก็เลยเขาเป็นวิ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ล่างเขามาเป็นหาเจ็ดตรงๆพี่น้องห้าเจ็ดเลยนะคะพี่น้องคะไม่ต้องกลับนะคะพี่น้องนะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางตำลาวของปู่คำแปดสี่สามวันที่ยี่สิบแปด นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่คำแปดสี่สามค่ะพี่น้องคะเอาสำหรับแนวทางแรกนี่ของปูมีเพียงซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อแอดกสิได้ขอตัวลา ไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ